เบิ่งผู้ขึ้นเบิ่งผู้ขึ้นป๊าดติโท
<laughs> บอกเพิ่นตัดไปมันต้องให้ได้เดี๋ยวเพิ่นบ่ตัด
โอ้โหโหนั่นเด้เพิ่นตัดลงอยู่นั่น
บ่แล้วบอกใหญ่ๆนั่นเดี๋ยวได้บ่บุญ จัก
เออ ค่ะท่านผู้ชมคะตามต่อนะคะสูตรเด็ดหางหมาของคุณยายนะคะหวยลาวพัฒนางวดวันที่1มีนาคมนะคะ เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะคะท่านผู้ชมคะก็ ฝากติดตามคุณยายด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ดูแต้มนะคะ รุดกับเขามาชมในเด้อท่านผู้ชมค่ะเป็นแนวทางนะคะ
แดงกูไปอยู่ไสบุเดะ ปากกาแดงกูจักอยู่ไส <laughs> ปากกาแดงบ่ค่อยออกท่านผู้ชมเอ้ย อยู่ไสบุปากกาแดงบ่เห็น บอกบ่ คำอื้อๆอยู่ บอกไม่ได้แล้วแล้ว เขียนสรุปก่อน สรุปเอาตัวใด
ค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ ย้ำตัวเลขให้นะคะในชุดเลยนะคะ บนยอดมี 83 94 05 16 นะคะอ่ะระวังนะตัวอยู่บนยอดเนาะ สุดล่างนะคะมา 79 80 91 02 นะคะคุณยายจะเน้นมาที่ 83 79 94 91 05 นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชมคะเนาะ